เขาร้องเรียกหาลูก นะครับสงสารแม่แมวจังเลยครับเนี่ยนี่แม่แมวร้องหาลูกนะครับดูดิครับดูคุณผู้ชมครับน่าสงสารครับ
อืม เออ
หนูแม่เขามาดูลูกเขานะครับครับ
มี อ่า
เนี่ยเห็นแล้วเวทนาครับแม่แมวเขา นะครับมาดูลูกเขาแต่ลูกเขาแหมเสียชีวิตแล้ว นะครับเสียใจด้วยจริงๆครับวันนี้เราจะมาดูเคสนะครับงูเหลือมรับแจ้งพี่เขาบอกว่ามันกินแมวกินลูกแมวนะครับมันเป็นลักษณะแบบไหนผมก็ ไม่เห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับมันอยู่ลักษณะแบบไหน นะครับ โอเคพี่อยู่ในกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนี่เห็นแม่แมวนะครับ
อืม
นี่เราเห็นแม่แมวด้วยครับเขาร้องเรียกหาลูก พี่เขาเห็นก็คือมันเข้าไปอยู่ในกล่องกินเสร็จแล้วเข้าไปอยู่ในกล่อง เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ แม่เขาร้องเรียกลูกเขาใหญ่เลย ผมเห็นงูเหลือมแล้ว ผมเห็นงูเหลือมแล้วครับ
เห็นไหม
ไซส์ไม่ใหญ่ครับประมาณสัก2 เมตร นะครับก็คือเรื่องคือแม่แมวครับเขาก็มาแอบออกลูกที่อยู่ในกล่อง รู้สึกว่าจะเห็นลูกแมวตายอยู่ข้างในด้วยนะครับ ชัดเจน นี่ครับลูกแมว1 ตัวแล้วครับตายพี่ที่เห็นแต่กินหรือเปล่ากินหรือยังไม่รู้ครับเดี๋ยวดูกัน โอเค ได้ พี่รู้ได้ยังไงครับตอนแรกพี่รู้ได้ยังไงครับว่า
ได้ยินเสียงแมวแต่
อ๋อแมวมาร้อง
ลูกแม่แมวก็มาอยู่เฝ้านี้แล้วลูกแมวก็ดังทีนี้แฟนผมได้ยินไงผมไม่รู้
ครับ
ผมเขาบอกให้มาดูที่ลูกแมวมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันดังตอนปกติโดยทั่วไปพี่รู้ไหมครับว่าแมวมันมาออกลูกนี้พี่
มัน ไม่รู้เลยครับ
ครับเดี๋ยว
เพิ่งมารู้ในวันนี้
เราจะค่อยๆรื้อครับ
อ่ะเดี๋ยว
ค่อยรื้อพี่เดี๋ยวจะย่อยๆออก ตรงงูนี่ครับคุณผู้ชม
เห็นงูไหม
เห็นครับพี่ ชัดเจน นะครับสงสารแม่แมวจังเลยครับเนี่ยนี่แม่แมวร้องหาลูกนะครับ
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ทราบว่าครับลูกนี่เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วมั้งครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆครับ ค่อยๆหมุนออกไปครับ เห็นไหมครับอาจจะภาพอาจจะดูไอ้นั่นนิดนึงนะครับสะเทือนใจนิดนึง แต่ด้วยอย่างที่ว่าครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินิดนึงแต่เราก็พยายามที่จะระวังที่สุดแต่ลักษณะแบบนี้ก็คือ งูมันแมวก็พี่เขาบอกว่ามันเป็นแมวจรจัด
ใช่
แมวพี่เขาไม่ได้เลี้ยงไว้ครับแล้วก็ เขามาออกลูกตรงนี้แม่แมวออกลูกตรงนี้พี่ก็เพิ่งทราบได้ยินเสียงแมวร้องแล้วก็แฟนก็บอกให้มาดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพี่ครับเดี๋ยว พี่ช่วยผมนิดนึงนะครับไม่เป็นไร โอเค ได้แล้วครับ ค่อยๆมันทั้งหมดมีกี่ตัวพี่พอทราบไหมไม่หมายถึงลูกแมว
ไม่ทราบเลย ลูกแมวเห็นเท่าที่เห็นนะ
แต่ผมเห็นน้องเสียชีวิตแล้วหนึ่ง นะครับ
ไม่ใช่มันต้องมาช่วยเขา
ได้อยู่พี่นั่นแหละ พี่รับผมนิดนึง เดี๋ยวเรื่องงูเดี๋ยวผมจับให้ไม่ใช่ปัญหาพี่ โอเค นะครับงูเหลือมไซส์ประมาณสัก2 เมตรพี่แป๊บนึงนะพี่ เอานี้ ไซส์สัก2 เมตรประมาณครับ ผมได้ไหม โอเค เอาออกมา โอเคครับ กินเข้าไปแล้วครับพี่
กินไปแล้ว
กินไปแล้วเรียบร้อยชุดหนึ่งน่าจะประมาณสักตัวหนึ่งแสดงว่าลูกมันประมาณสัก
กินไปแล้วตัวสองตัว
ลูกน่าจะประมาณสัก
ฮะ เดี๋ยวถ่าย
ถ่ายได้ครับพี่ลูกมันน่าจะประมาณสัก หลายตัวดูแม่มาดูแม่ดูดิครับดูคุณผู้ชมครับน่าสงสารครับ หนูแม่เขามาดูลูกเขานะครับ
มีเขามีถุงเขา
ผมมีถุงผมครับ
มีถุงเขา
เนี่ยครับแม่แมวเขาสงสารเขาจังเลยครับเนี่ยนะฮะเขามาดูลูกเขาที่อยู่ด้านใน
เดี๋ยวให้เขาเข้าไปดู
แต่ลูกน่าจะมีผมเห็นมีแค่2ตัวนะฮะก็คืออยู่ในท้องงูเนี่ยน่าจะตัวหรือ2 ตัว
อ๋อกินไปตัวแล้วเหรอ
ครับนี่ครับดูดิครับ
เมื่อกี้เห็นผมเห็น 3 ตัวนะ
เห็นแล้วเวทนามาก เห็นหมายถึงลูกแมวใช่ไหมครับเนี่ยเห็นแล้วเวทนาครับแม่แมวเขา นะครับมาดูลูกเขาแต่ลูกเขาแหมเสียชีวิตแล้ว นะครับเสียใจด้วยจริงๆนะครับด้วยความนะครับ
ยังเหลือไม่รู้เขาบอกยังเหลือ 2ตัว
เนี่ยฮะด้วยความที่ความเป็นแม่ครับ
ยังมีชีวิตอยู่
เขาห่วงลูกอะครับแต่เขารู้ว่ามันมีอันตรายแน่นอนอยู่ด้านไหนก็ถึงไม่กล้าเข้าไป นะครับดูนะครับ สะเทือนอารมณ์นิดนึง นะครับโอ้มันนะครับลูก น่าจะแอบมาให้กินนมก็คือออกลูกตรงนี้นะครับธรรมชาติของแมวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่จะ เขา มาที่หลบซ่อนในการที่จะ ให้ลูกเขาปลอดภัยครับแต่ มันจะมีงูเหลือมนะครับในพื้นที่ที่เขาก็พยายามที่จะมา พูดง่ายๆหาของกินครับ เขากินสัตว์ที่เป็นสัตว์ประเภทนี้เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอย่างนี้อยู่แล้วครับโดยเฉพาะแมว นะครับพี่เขาก็ไม่ทราบจริงว่าคือเขามาออกลูกนี้ได้ยินเสียงแมวร้องครับ เขาก็เลยครับดูแมวครับเขาจะยังไง เนี่ยครับยักแย่ยักยัน ว่าไงลูก เดี๋ยวเสียใจด้วยนะ
เหลือสองตัวเหรอฮะ
เสียหมดแล้วครับตายหมดเลย
อ๋อ
อีกตัวที่คือมันยังไม่กินน่าจะตกใจก่อนก็เลยไม่กินปกติไซส์ขนาดนี้กิน3ตัวก็กินได้ครับ
อืม
งูเหลือมมันไม่ใหญ่ครับแต่ผมว่าในท้องน่าจะมี2 ถึง 3ตัวแต่ถ้าพี่ยืนยัน4แสดงว่าในท้องอ่ะ กินไปละ3เพราะมันเหลือน้องที่อยู่ในกล่องแค่ตัวเดียวเองครับ
อ๋อเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
ครับตัวเดียวคือตายนะพี่คือตายแล้วครับคือเขากัดตายแล้ว
แล้ว อ่าแล้ว
แล้วที่เหลือก็ไม่เห็นแล้วพี่ไม่เห็นแมวแล้วครับก็คือไม่เห็นคือแมวน่าจะอยู่ในท้องเขากินเข้าไปแล้ว
อ๋อกินไปหมดละ
เพราะตัวน้องไม่ใหญ่ครับน้องไม่ใหญ่ครับ
กินไปหมดละ
กินไม่หมดแล้วครับเหลือ3ตัว
ไม่หรอกเขาไอ้นี่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถ่ายรูปอยู่เนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายได้พี่ ไม่ใช่ปัญหา แม่ครับแม่เขาก็ เหมือนเขายังคิดว่าลูกเขาไม่ตายครับด้วยความที่เขา สงสารครับ นะครับใจก็คงจะแค้น นะครับโอ้ นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับน่าจะ ตอนนี้ในส่วนนี้
มาช่วยไม่ทัน
ไม่ทันจริงครับไม่รู้ด้วยครับว่าเขาจะเข้ามาเพราะว่าจริงแมว
อืม
โดยทั่วไปครับพี่ส่วนมากมันจะอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
มันเป็นห่วงโซ่อาหาร ภาพที่เห็นนะครับสะเทือนใจจริงๆนะครับ เขาพยายามที่จะลงนะครับแต่ลูกเขาหายครับหายไป3ตัว นะครับงูเหลือมได้กินลูกมันไป3ตัวนะครับเหลือตัวหนึ่งก็ถูกกัดตาย นะครับผมก็ยังเชื่อมีความรู้สึกที่มันลังเลนี่ก็คือด้วยกลิ่นของงูครับ หลายๆอย่างมันทำให้คือเหมือนมันรู้สึกมัน ยังไม่มั่นใจครับ ถึงความปลอดภัย มันเลยยังไม่กล้าลงเท่าไหร่ครับ แต่ทั้งๆที่มันอยากที่จะลงไปดูลูกมันนะครับ
กำลังยังไม่ได้ทำ บอกใจเย็นๆ ผมทำเสร็จแล้วผมก็วิ่งนะ เฮียก่อนเลยบอกแดงกินก่อนเลยไม่ต้องให้ผมไม่ต้องมาหรอก
เหลือไม่ใหญ่นะ ประมาณ2 เมตรไม่เกิน แม่ร้องใหญ่เลย
อืม
นะครับ อนิจจังวัฏสังขาราครับ โดยความที่เป็นเขาเป็นแมวจรด้วยพี่ ปกติส่งป่าไม้ครับที่กรมอุทยานเขารับไปดำเนินการต่อ ไม่ทำกันครับก็ว่ากันไป แต่อย่างว่าเราเข้าใจว่ามันเป็นอาหารนะครับ
เป็นวัฏจักรของเขา
วัฏจักรของเขาครับคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราผมถึงบอกย้ำนักย้ำหนาถ้าเป็น
อ่า
แมวที่เป็นแมวเลี้ยงอะ ถึงเวลาเก็บแล้วอยู่ในที่คือมิดชิดอะพี่มีเป็นกรงเป็นอะไรแต่อย่างเงี้ยเขาถ้าเป็นแมวจรเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ยฮะ คิดดูพี่นี่ในกล่องแล้วถ้าเกิดเขาไปออกลูกตามซอกหลังคานี่คือจบเลยนะฮะ
ครับ
เราไม่สามารถรู้เรื่องเลยว่าโดนกินไปหรือเปล่าอะไรยังไงงูก็จะตามไปกินครับ
อืม
ด้วยสัญชาตญาณขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ